มาแล้วครับ มานู่นแล้วครับ ล้อแก้มออกนิดๆ โคตรสวยครับ หน้ามันหล่ออะมันทำให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ ใจสั่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ ผมเองก็ใจสั่นนะครับ โอ้ย VF08 อันนี้กล้ามขึ้นนะ
นี่ดัมเบลเหรอ
เออ นี่บอกว่าดูกล้าม นี่วันนี้มี New Everest Next Gen ต้องเรียกว่า Everest Next Gen ดีกว่า Titanium Plus เลยนะครับ ก็วันนี้พามาชมนะครับ คือเป็นคำถามของลูกค้าเนี่ยหลายท่านมากเลยตั้งแต่รุ่นนี้ออกมานะครับ ถามผมว่ายางเดิมเนี่ยใส่กับแม็กใหม่ได้ไหมนะครับ EP หนึ่งที่ผมทำเมื่อ EP ที่แล้วเกี่ยวกับล้อใหม่ใส่กับยางเดิมได้ไหมนะครับ ของ HRV ก็มีลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาถามเรื่อง Everest ด้วยนะครับ นี่วันนี้ก็มีตัวอย่างมานะครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อ Vage นะครับ เป็น VF08 ตัวใหม่ล่าสุดครับ ลูกค้าคันนี้อยากใส่กับยางเดิมครับ นี่ยางเดิมรุ่นนี้ของเดิมโรงงานเนี่ย ตัวไบเทอร์โบตัวนี้จะเป็นขอบ 20 มานะครับ ก็คือยางเนี่ยเขาจะลดสเปคด้านหน้ามาเป็น 255 นะครับ รุ่นก่อนมันจะเป็น 265 60 นะครับ ตัวใหม่เนี่ยเขาลดสเปคหน้ายางลงจะเหลือแค่ 255 55 20 ครับ คือ 255 ด้านกว้างเนี่ยคือใส่ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับล้อเดิมเนี่ยสเปคกว้างเมื่อกี้ผมถอดดูแล้วกว้าง 8 นิ้วออฟเซ็ตเนี่ยจะบวกอยู่ 55 นะครับบวกไปข้างในนะครับ ส่วนล้อใหม่เนี่ย VF08 เนี่ยของผมมัน เป็นขอบ 20 กว้าง 9 นะครับ บวก 15 ก็จะดูเต็มขึ้นนะครับนี่ดูเต็มขึ้นให้ดูของเดิมก่อนล้อมันจะหุบๆหน่อยนะ มันจะหุบๆเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวพอเราใส่ล้อใหม่ปุ๊บแก้มยางก็จะแบบปริ่มๆพอดีอ่ะ ลูกค้าคันนี้เริ่มเป็นสีดำเงา ดำเงานะครับ แล้วก็สิ่งที่จะได้อย่างคือล้อเบา เบาปะ อันเนี้ยของเดิมมันหนักแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมดีกว่าว่าตอนเสร็จแล้วจะสวยลงตัวขนาดไหนครับ นี่ครับล้อเดิม 20 กว้าง 8 เรื่องเซนเซอร์ลมยางครับนี่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราย้ายให้ใหม่ครับ อันนี้คือตัวเก่าย้ายมาที่ล้อใหม่ อันนี้จุ๊บเดิมนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เราเปลี่ยนตัวจุ๊บอันนี้ด้วยนะครับ เพราะจุ๊บเนี่ยมันต้องมีตัวยึดหลักนี้นะครับ เราก็จะใส่ให้ ที่เดิมนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ลิงก์เราก็ใส่ให้ด้วยนะครับ เพราะล้อใหม่เนี่ยด้านนอกเนี่ย106นะครับ ส่วนด้านในเนี่ย93นะครับ เราก็ใส่ให้ ครบจบที่เดียว ปัดลงปัดล้อให้ก่อนนะครับ กันสั่น เช็ดยางให้นะครับ เพื่อความเงาเข้ากับล้อ ย้ำปอนเช่นเคยก่อนส่งงาน โอ้หล่ออ่ะ แม่อยากได้อ่ะ โอ้ยหล่อมาก รถสวยมาก ดูดิเอาเรื่องปะ โอ้โห ดูดิข้างหลังยังหล่ออ่ะโอ้โห บั้นท้ายก็งาม เดี๋ยวมีรูปลงหน้าเพจให้อีกนะครับก๊อปรูปไปไว้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวได้ อยากได้อยากได้อยากได้ ใจสั่นเลยเนี่ย จะเอาไงขายเลยไหมหมีดำอ่ะ
ก็ต้องจัด
เพื่อลูกค้าไงเอามาแต่งไหม นี่เสร็จแล้วครับ ล้อใหม่ใส่กับยางเดิมได้ไหมได้นะครับนี่ดู fitment ดูด้านหน้าก่อนนะครับของเดิมตอนแรกมันจะหุบหน่อยนี่มันจะล้นออกมาคือแก้มยางจะโผล่นิดนึงนะครับ คือดินไม่กระเด็นแน่นอนเพราะหน้ายางตรงนี้ยังอยู่ในแนวเส้นของตัวคิ้วล้อนะครับหน้ายางแต่แค่แก้มตรงนี้ออกมาเท่านั้นเองนะครับแก้มยาง เพราะว่าออฟเซ็ตเนี่ยมันบวก15ของเดิมเนี่ยมันบวกอยู่55คือมันจะหุบเข้าไปนะครับรุ่นนี้เอเวอเรสต์ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยล้อมันกว้างกว่าตัวเก่านะครับมันก็เลยออฟเซ็ตบวก55เนี่ย ของเดิมมันหุบนะครับส่วนของใหม่บวก15เนี่ยมันก็จะดูล้นกว่านิดนึงนะครับ นะครับลองดูทรงนะครับส่วนสูงก็จะเป็นส่วนสูงเดิมเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้จริงๆก็อยากโหลดด้วยนะแต่ยังไม่มีสปริงโหลดนะครับก็เลยใช้ไปก่อนระยะโหลดเลยสูงความสูงก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง หลังต้องสูงกว่าหน้าอยู่แล้วนะครับนี่ สีดำเงากับรถสีดำรถดำเงาล้อดำเงาเนาะเช็ดยางให้นะครับ ข้างหลังก็แนวเส้นเดียวกันนะครับ พอกันนะครับไม่โผล่คือแก้มยางโผล่นิดนึงก็คือดูสวยดูเป็นรถแต่งนะครับล้อแบบพอดีไม่ได้พอดีเกินไปครับออกมานิดนึงนะครับล้อกับบันได ด้านท้ายดูด้านท้ายหน่อยได้ปะชอบไฟท้ายมากเลย ดิ ไฟท้ายสวยอะ เนาะ อยากได้อะ ต้องซื้อแล้วล่ะล้อนะครับราคาล้อเปล่านะครับ 42,000 บาทนะครับแล้วก็ใส่กับยางเดิมไปเลยได้เลยนะครับอัพลิงก์ก็แถมให้ครบนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเช่นเคยครับฝากไว้หนึ่งแนวทางสำหรับ Everest Next Gen ตัวใหม่นะครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ